กฤษเลยนะคะ ในหัวข้อนี้ครูจะพูดถึงปรากฏการณ์ละ คนแรกที่เป็นคนพบคือนายเฮิร์ตค่ะ ยังไม่ใช่เป็นไอน์สไตน์นะคะ เป็นนายเฮิร์ตเขาสังเกตว่าแสงที่มีความยาวคลื่นสั้น เฮ้ย ความยาวคลื่นต้องต่ำๆแก ทำให้ความถี่มันสูงๆ พลังงานก็ต้องสูงมาก เอาไปตกกระทบโลหะ สังเกตว่าขอดูรูปนี้เลยละกันนะคะ ใช้รูปนี้เลยละกัน ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นแผ่นโลหะที่เขาใช้เป็นเป้าใช้เป็นแบบแผ่นกระทบ เอาแสงที่มีความถี่สูง ครูขอเรียกแสงที่มีความถี่สูงนี้ว่าโฟตอน ดังนั้นครูเอาโฟตอนที่มีความถี่สูงคือพลังงานสูงยัด กระแทกกระทบเข้าไป ที่แผ่น ปรากฏว่าวัดกระแสไฟฟ้าในหลอด วัดกระแสไฟฟ้าได้ในลักษณะของไมโครแอมแปร์ เฮ้ยทำไมยิงแสงไปแล้วเกิดไฟฟ้า ไฟฟ้ามันต้องเกิดจากการเคลื่อนที่ของอนุภาคอิเล็กตรอนถูกไหม แสดงว่าตอนนี้น่าจะมีอิเล็กตรอนเนี่ย อีอนุภาคเล็กๆเนี่ยหลุด พอมันหลุดปุ๊บมันจะวิ่งหาใครแก วิ่งไปหาเป้า ถ้านั้นเราทำให้เป้าเป็นอะไรดี เป็นบวก ถ้าเราทำให้เป้าเป็นบวก มันจะวิ่งอย่างมีระเบียบขึ้น เห็นไหม พอมันวิ่งอย่างมีระเบียบขึ้น มันเกิดเป็นกระแส ในไฟฟ้าเราจะเรียกอิเล็กตรอนวิ่งว่ากระแสอิเล็กตรอน สำหรับนี้มันเกิดอิเล็กตรอนที่มาจากการกระแทกแสง ดังนั้นอิเล็กตรอนที่หลุดตรงนี้เราเรียกว่าโฟโต้ กระแสโฟโตอิเล็กตรอน เราจะไม่เรียกอิเล็กตรอนนะ เพราะว่าเป็นอิเล็กตรอนที่มาจากแสง เราจะเรียกอีก้อนๆนี้ว่า โฟโตอิเล็กตรอน นะคะ เป็นก้อนๆตอนๆนี้แหละ ถ้าครูมองว่านี่คือทิศของกระแสอิเล็กตรอน ไฟฟ้าต้องเคลื่อนที่ไง ตรงกันข้ามกับทิศของกระแสไฟฟ้ามันก็ต้องสวนทางกัน อันนี้คือทิศของไฟฟ้าไหลแบบนี้นะคะ นี่คือไฟฟ้า เกิดกระแสไฟฟ้า I เกิดขึ้น สวนทางกัน เกิดกระแสไฟฟ้า I เกิดขึ้นแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมแสงจึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า เกิดคำถามด้วยกันเยอะแยะมากมาย เขาตั้งเป็น2หัวข้อหลักๆในการทดลองของเฮิร์ตนะคะ เรียกปรากฏการณ์ที่แสงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าว่าโฟโตอิเล็กทริก ทีนี้ไปดูคำถาม2อันที่น่าสนใจในปรากฏการณ์นี้ 1 เขาต้องการศึกษาว่าจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุด อีจำนวนเขียวๆเนี่ยที่หลุดเนี่ย หลุดมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยใด แสดงว่าเราจะศึกษาจำนวนอิเล็กตรอนที่หลุด เราต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ว่าจำนวนอิเล็กตรอนที่หลุดเนี่ย หลุดเพราะอะไร 2 ขณะที่มันหลุด มันต้องวิ่ง ไปกระแทก แสดงว่ามันจะต้องมีพลังงานจลน์ที่มาจากการวิ่งจริงไหม ดังนั้นอยากรู้ว่าพลังงานจลน์จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไร ทีนี้เด็กๆสังเกตนะ พลังงานจลน์ขณะที่มันหลุดมันมาจากพลังงานอะไร ดูจากรูปนี้จะรู้เลย มาจากพลังงานอะไร พลังงานแสงโฟตอนถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ แล้ววิ่ง ขึ้นอยู่กับจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองไปหาดู ตอนนี้เราจะได้2คำตอบ2คำถามนะเราจะมาหาคำตอบกัน นะคะทีละอัน มาดูการทดลองแรกเลยนะคะ เขาต้องการรู้จำนวนอิเล็กตรอนที่หลุดกูขอพูดสั้นๆว่าเป็นอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือโฟโตอิเล็กตรอนนั่นแหละ อุปกรณ์ตัวเดิมค่ะก็คือมีแคโทดเป็นตัวปล่อยอิเล็กตรอนให้หลุดนะคะแล้วแอนโนดเป็นบวกเนาะ เกิดกระแสไฟฟ้าเรียกพูดผิด เกิดกระแสอิเล็กตรอนหลุดเรียกว่ากระแสอิเล็กตรอน ต้องการวัดจำนวนอิเล็กตรอนที่หลุด เราควรลัดไหมกำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะลัดหรือเปล่าวะ ถ้าเราไม่ลัดล่ะ พูดตามนี้แล้วกันเนาะจะได้แบบกระชับมาเนาะขอลบทั้งหมดออกก่อน ต้องการวัดจำนวนอิเล็กตรอนที่เกิดขึ้น ครั้งแรกยิงแสงเข้าไป ยิงแสงเข้าไปวัด กระแสไฟฟ้า ครั้งที่1นะยิงแสงธรรมดาเลยวัดกระแสไฟฟ้า จากนั้น ลองเปลี่ยนแสงดูแล้ววัดกระแสไฟฟ้าเฮ้ย เปลี่ยนแสงสีเขียวเป็นแสงสีส้มสมมติเด้อครูขอเปลี่ยนแสงสีเขียว กับแสงสีแดงแล้วกันลองใช้โอ้ทำไมสีแดงมันเป็นนี่วะ แสงสีแดงเทียบกันดู เอ๊ะสองสีนี้มันก็คือคนละความถี่คนละพลังงาน ไม่ได้ทำให้กระแสไฟฟ้าเปลี่ยนไปเลย แสดงว่าไม่ได้ขึ้นกับความถี่ของแสง แสงสีน้ำเงินกับแสงสีเขียวก็มีกระแสไฟฟ้าเท่ากันแสดงว่าไม่ได้ขึ้นกับปัจจัยนี้ลบออก ทำไม ดูขวามือนะคะ ทำไม ลองยิงแสงใหม่ลงไปปรากฏว่าครูลองยิงแสงสีเขียวนี่แหละ ยิงแสงสีเขียวนี่แหละขอแสงสีเขียวเขียวแรกครูว่าเอาเขียวนี้ยิงเข้าไป วัดกระแสไฟฟ้าวัดกระแสไฟฟ้านะต่อไปยิงเขียวใหม่เขียวนี้ลงไปยิงเขียวใหม่ เขียวเดิมค่ะเขียวนี้ลงไปเด็กๆสังเกตเห็นว่าสีเขียวตัวเดิมคือความถี่เดิมเปลี่ยนแค่อะไร ความเข้มของแสง ยิ่งความเข้มของแสงมากขึ้นเท่าไหร่เราพบว่ากระแสไฟฟ้าอ่านค่าได้มากขึ้นเท่านั้น แสดงว่าจำนวนของกระแสไฟฟ้าแสดงถึงจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดถ้ามันหลุดมากกระแสไฟฟ้าก็มาก มันขึ้นอยู่กับความเข้มแสงเท่านั้น ไม่ได้ขึ้นกับความถี่ ขึ้นกับความเข้มแสงจากการทดลองตัวนี้แสดงว่าสรุปแล้วนะ สรุปผลการทดลองที่เกิดขึ้นว่า จำนวนโฟโตอิเล็กตรอนจะมากขึ้นขึ้นอยู่กับความเข้มแสงสำคัญมากขึ้นอยู่กับความเข้มแสง เปลี่ยนเฉพาะความเข้ม ถ้าเราใช้แสงสีแดงแล้วก็แดงจาง แดงกลาง แดงเข้ม แดงไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเงินอ่อน น้ำเงินกลาง น้ำเงินเข้มอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนความถี่ เปลี่ยนแค่ความเข้มแสง ทำให้จำนวนโฟโตอิเล็กตรอนหลุดมากขึ้น ตอบคำถามที่1ได้แล้ว จำนวนโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดขึ้นอยู่กับความเข้มแสงนั่นเอง อันนี้คือคำตอบที่1นะ ทดลองต่อ คำถามที่2คือวัดพลังงาน ทีนี้เราจะมาวัดพลังงานจลน์มาดูการทดลองการวัดพลังงานจลน์ เอ๊ะ เราจะวัดพลังงานจลน์ยังไงวะ แสดงว่าตอนนี้เราเอาอะไรยิงเธอ เอาแสงยิง แสงมีอะไร โฟตอน แล้วแสงโฟตอนถูกเปลี่ยนเป็นอะไร พลังงานจลน์ ทีนี้ถ้าเราทำให้มันหยุดล่ะ พลังงานจลน์มันหมด ทำยังไง ปกติอิเล็กตรอนมันจะวิ่งไปอย่างนี้ ครูขอเขียนทิศทางของอิเล็กตรอนเด้อ อันนี้คือทิศทางของอิเล็กตรอนนะคะ นี่คือเรียกกระแสอิเล็กตรอนนะคะ กระแสไฟฟ้าก็คือตรงนี้เป็นขั้วบวกถูกไหม ตอนแรกอะเราทำให้ตรงนี้เป็นขั้วบวก เพราะอิเล็กตรอนจะได้วิ่งมา ทำไม อิเล็กตรอนมันอยากวิ่งไปหาบวกใช่ไหม ทำอันนี้เป็นลบ เห็นไหม แทนที่มันจะเป็นบวกทำเป็นอะไรแทน เป็นลบ แล้วอันนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือกลับขั้วทิศทาง ยิงแสงไปแล้วให้อิเล็กตรอนหลุดไปหาใคร ไปหาลบ แสดงว่านี้แสดงอำนาจเป็นลบแทน ขานี้กลายเป็นบวกแทน เรามีการกลับทิศขั้วไฟฟ้า พูดง่ายๆก็คือกลับแอมมิเตอร์ กลับขั้วแอมมิเตอร์ ที่เราจะวัดกระแสไฟฟ้ากลับขั้ว แล้วเราจะยิงแสงไปเรื่อยๆ ยิงแสงไปเรื่อยๆ จนกว่ากระแสไฟฟ้าจะอ่านค่าได้เป็นศูนย์ แสดงว่าตอนนี้นะคะ เรามีการยิงแสงความถี่หนึ่งเข้าไป อิเล็กตรอนจะวิ่งไปเรื่อยๆค่ะ วิ่งไปได้เพราะอะไร เอาก็มีโฟตอน เห็นไหม โฟตอนถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ทำให้อิเล็กตรอนวิ่ง มันวิ่งไปได้ระยะหนึ่ง มันจะเป็นไงแก หยุด เพราะว่าพลังงานจลน์มันหมด เพราะมันจะไปหาพลังงานศักย์ไฟฟ้าแล้ว ลบกับลบมันต้องผลักกันทำให้พลังงานมันหมด พลังงานหมดปุ๊บมันจะถูกดีดกลับ ดังนั้นมันจะทำให้บริเวณนี้ไม่กระทบเลย พอไม่กระทบปุ๊บ มันจะทำให้กระแสไฟฟ้าอ่านค่าได้เป็นศูนย์ เราจะเรียกศักย์ไฟฟ้าที่เราค่อยๆจ่ายเข้าไปค่ะ ปรับไปเรื่อยๆ อีความต่างศักย์นี้ค่ะ เราถูกเรียกความต่างศักย์นี้ว่าความต่างศักย์หยุดยั้ง stopping potential นั่นเอง เรียกความต่างศักย์นี้ว่าความต่างศักย์หยุดยั้งเนาะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้ครูใช้แสงสีเขียวอย่างเดียว แสงสีเขียว เขียวก็ได้ ยิงแสงสีเขียวมาปุ๊บ ยังไม่กลับขั้วนะ ยิงแสงสีเขียวปุ๊บ อิเล็กตรอนวิ่งวัดกระแสไฟฟ้าได้ ทำไม กลับขั้ว ยิงแสงสีเขียวเดิมนะ ไม่เปลี่ยนนะ กลับขั้ว กลับขั้วเสร็จปั๊บ ปรับโวลเตจทีละนิด ทีละนิด จนกว่ากระแสไฟฟ้าจะอ่านค่าได้เป็นศูนย์ ถ้ากระแสไฟฟ้าแกอ่านค่าได้เป็นศูนย์ เราพบว่าความต่างศักย์ที่เราใช้ stopping potential ถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์จนหมดนั่นเอง แสดงว่าพลังงานจลน์ตอนนี้ครูมาจากไหน มาจากพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่ครูจ่ายเข้าไปแล้วให้มันหยุด ดังนั้นครูมองตรงนี้ว่าเป็น E V V ที่เกิดขึ้นเป็น stopping potential ครูใส่ S เพื่อระบุว่าเราทำให้มันหยุดการเคลื่อนที่ ก็คือหยุดกระแสไฟฟ้าเป็นศูนย์นั่นเอง เห็นไหม เราก็เลยใส่ V stopping เข้าไป แสดงว่า EK สามารถวัดได้จากพลังงานศักย์ และขณะเดียวกัน EK มันถูกเปลี่ยนมาจากอะไรแก โฟตอนได้ไหม ได้นะคะ เราจะบอกว่าเป็น E เป็น HF ก็ได้นะคะ เห็นไหม ตามนี้เลยนะคะ เราจะให้พลังงานจลน์มาจากโฟตอน และพลังงานจลน์มาจาก EVS ก็ได้ แต่เราจะวัด EVS เราจะได้ง่ายกว่านะคะ ในห้องปฏิบัติการเนาะ พอเราเห็นสมการปุ๊บ เฮ้ย พลังงานจลน์มันขึ้นอยู่กับอะไรวะ EVS ก็คืออิเล็กตรอน1ตัวภายใต้ความต่างศักย์เรียกว่าศักย์ และอีนี่ก็มาจากอะไรนี่ โฟตอน แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับความเข้มละ ต้องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอะไร โฟตอนก็คือเกี่ยวกับอะไรนี่ ความถี่ โฟตอนนั่นแหละ ถูกแล้วนะคะ เกี่ยวกับความถี่ แสดงว่าพลังงานจลน์จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความถี่ ความถี่หมายถึงพลังงาน พลังงานจลน์จึงขึ้นอยู่กับความถี่ของแสงโดยไม่ขึ้นกับความเข้มแสง ดังนั้นตอนนี้นะสมการนี้สามารถอธิบายพลังงานจลน์ได้นะคะ นี่ขอกลับมาด้านล่าง ขอมาหน้าที่8นะคะ จากที่ครูพูดไปจะเห็นว่าพอเรากลับขั้วไมโครแอมมิเตอร์ของเราจะอ่านค่าได้เป็น0อย่างที่ครูบอกนะคะ คือไม่มีอะไรเลย แสดงว่าพลังงานจลน์ถูกผลักจนพลังงานจลน์หายไปหมด ไม่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าความต่างศักย์หยุดยั้งครูใช้เป็น VS อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เขียนสมการเมื่อกี้พลังงานจลน์คือพลังงานศักย์ EVS มาจากโฟตอน ตอนนี้ครูก็จะเขียนง่ายๆว่า E พลังงานจลน์ที่เป็น EVS เนี่ยมันมาจากพลังงานโฟตอน ซึ่งขึ้นอยู่กับความถี่ เราจะสรุปการทดลองข้างต้นทั้งหมดของเฮิร์ต อันนี้เป็นการทดลองของเฮิร์ตนะคะ ความต่างศักย์หยุดยั้งแสดงถึงพลังงานจลน์ แต่พลังงานจลน์มองถึงความถี่ของแสง ถ้าความต่างศักย์หยุดยั้งคงตัว แล้วเพิ่มความถี่ สีเหลืองก็เพิ่มเป็นสีเขียว สีเขียวก็เพิ่มเป็นสีม่วง อะไรอย่างนี้นะคะ เพิ่มความถี่ ความต่างศักย์หยุดยั้งก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าศักย์หยุดยั้งเพิ่มความถี่ ศักย์หยุดยั้งเพิ่มพลังงานจลน์ก็เพิ่มตาม จึงสรุปเป็นคำตอบที่2ว่า พลังงานจลน์ขึ้นกับความถี่ของแสงที่ตกกระทบนั่นเอง โดยไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นกับความเข้ม สำคัญมาก อันนี้ก็จะเป็นตอบคำถามข้อที่2 สงสัย มีคนสงสัยการทดลองของเฮิร์ต ยิงแสงไป อันนี้กับขั้วไฟฟ้านะ กับขั้วไฟฟ้า จะยังข้างบนจะยังนะ แกสังเกตกราฟขวามือครูเดอร์อันนี้คือพลังงานจลน์ นี่คือความถี่ แกนนอนคือความถี่ บังเอิญว่ายิงแสงไปค่าหนึ่ง ไม่มีโฟโตอิเล็กตรอน ไม่มีกระแสไฟฟ้า ไม่เกิดเลยเลย งงมาก เฮ้ย ทำไมมันไม่เกิดล่ะ ถ้าให้ความถี่ค่าหนึ่งลงไป มันไม่เกิด เราค่อยๆเพิ่มความถี่ เพิ่มความถี่ ความถี่ จนถึงจุดความถี่ ความถี่หนึ่ง แล้วจึงเกิดปรากฏการณ์นี้คืออ่านความต่างศักย์ได้ แสดงว่ามันไม่ได้เริ่มจากความถี่แรก มันเริ่มเฉพาะบางความถี่แล้วถึงจะเกิดเท่านั้น อีความถี่นั้นมักจะถูกเรียกว่าความถี่ F แล้วห้อยศูนย์ ความถี่นี้เรียกว่าความถี่ขีดเริ่ม เป็นความถี่แรกที่สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ได้ แล้วทำไมไม่เกิดแต่แรก ความถี่ไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงต้องเป็นความถี่ขีดเริ่มเท่านั้น จึงจะเกิดปรากฏการณ์นี้ เห็นไหม แสดงว่าการยิงแสงไปแล้วเนี่ย แสงไม่ได้ทำให้เกิดปรากฏการณ์เลย ไม่เกิดการเรืองแสงพูดง่ายๆค่ะ ก็คือไม่เกิดปรากฏการณ์ของโฟโตอิเล็กทริกเลยนะคะ มันจะเกิดเฉพาะความถี่ขีดเริ่มเท่านั้น ก็สงสัยสิคะ อันนี้ไปต่อเลยได้ปะเนี่ย ไปต่อเลยแล้วกันเนาะ ความถี่ของแสง เอาเฉพาะ VS อันนี้เด็กๆน่าจะทำในห้องปฏิบัติการของสุรนารีมาแล้วนะคะ มทสมาแล้ว กราฟเนี่ย เป็นกราฟระหว่างความต่างศักย์ เพราะว่าในตอนนั้นเราปรับโวลเตจจำได้ไหมคะ เราปรับโวลเตจปรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีกระแสไฟฟ้าอ่าน เราก็เลยเขียนกราฟระหว่างความต่างศักย์กับความถี่ เด็กๆสังเกตเห็นว่ามันเริ่มจากความถี่เฉพาะความถี่ขีดเริ่มเท่านั้น มันจึงจะเกิดปรากฏการณ์ก่อนหน้านั้นมีไหม ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ทำให้เกิดความต่างศักย์แสดงว่าไม่เกิดพลังงานจลน์ ไม่มีการ emission ของกระแสไฟฟ้าไม่เกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก เรียกความถี่ที่ทำให้เริ่มปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเรียกว่าความถี่ขีดเริ่มนั่นเอง ตรงนี้แหละ คือไคลแม็กซ์ว่าทำไมมันเหมือนไม่เหมือนทฤษฎีพลังงาน เดี๋ยวแอบดูหน้าถัดไป มันจะไปสรุปเลยใช่ไหม ขอพูดเลย ขอพูดหน้านี้แหละ ทำไมมันถึงไม่ตรงกับทฤษฎีพลังงาน เราจะมองว่าพลังงานเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราเอาแสงหรือเอาจานโลหะก็ได้ไปวางไว้กลางแดด ครั้งแรกมันจะยังไม่ร้อนถูกไหม ตั้งทิ้งไว้นานๆ มันจะเริ่มร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ร้อนขึ้น จนกระทั่งร้อนจี แสดงว่าความร้อนจากจานเนี่ยมันพยายามเอาความร้อนมาเก็บสะสมลงไปในตัวของมัน ทำให้มันร้อนขึ้น เช่นเดียวกันกับเอาน้ำธรรมดาไปต้ม เปิดแก๊สครั้งแรกมันจะยังไม่เดือด มันจะค่อยๆเอาความร้อนไปเก็บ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 จนกระทั่ง ถึงจุดเดือดขีดหนึ่งมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสถานะทำตำแหน่งจุดเดือด เฮ้ยแล้วทำไมอันนี้ไม่เป็น ถ้าเราเอาความถี่ค่าหนึ่งที่มันยังไม่เกิดปรากฏการณ์หรอกก็คือมันยังไม่เดือดเนาะคล้ายๆกันกับเอาความถี่ไปใส่มัน จากแสงยิงเข้าไปความถี่หนึ่งแล้วตั้งทิ้งไว้สัก1วันฉายไว้1วัน สักครั้งมันต้องเกิดแต่มันไม่เกิดเลย ปรากฏการณ์นี้ฉายแสงถ้ามันน้อยกว่าความถี่ขีดเริ่มตั้งทิ้งไว้ทั้งวันหรือทั้งปีก็ไม่เกิดปรากฏการณ์ เขาก็เลยสงสัยว่าเอาถ้าเป็นพลังงานที่เราเอาโฟตอนไปใส่ทำไมถึงไม่เก็บสะสมพลังงาน เห็นไหม เอาแสงไปใส่จานจานก็ร้อนขึ้นค่อยๆร้อนแต่อันนี้เอาแสงไปใส่โลหะบางชนิดโลหะไปปุ๊บไม่เกิดไม่สะสมพลังงานด้วยจนกว่าจะมีแสงที่พอดี เท่ากับความถี่ขีดเริ่มขึ้นไปจึงจะเกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก พอมาถึงตรงนี้ ไม่สามารถตอบคำถามได้โดยทฤษฎีของเฮิร์ตทำไม่ได้ก็เลยตกไป นะคะสรุปผลการศึกษาจากปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเดี๋ยวเราจะมาบอกกันทีหลังว่าทำไมนะคะ เมื่อแสงที่เกิดขึ้นตกกระทบเอา ไปหน้าไหนแล้วเนี่ย แกหาไม่เจอมาละ โฟโตอิเล็กตรอนจะเกิดขึ้นต่อเมื่อแสงที่มีความถี่อย่างน้อย เท่ากับความถี่ขีดเริ่มจึงจะเริ่มปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะคะ 2 จำนวนโฟโตอิเล็กตรอนจะเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับใคร ความเข้มแสง ความเข้มแสงจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนนะคะ ขึ้นอยู่กับความเข้มแสงพลังงานจลน์ ไม่ขึ้นกับความเข้มค่ะขึ้นอยู่อย่างเดียวคือความถี่ของแสงนั่นเองก็คือค่าพลังงานของแสง สังเกตว่าพอเราพูดมาเนี่ยอีทฤษฎีนี้ไม่สามารถใช้ทฤษฎีความเป็นคลื่นของแสงมาอธิบายว่าถ้าแสงเป็นคลื่นเนาะ เอาพลังงานคลื่นเนี่ยมาใส่นะคะเอาพลังงานคลื่นมาใส่แล้วมันก็ต้องเกิดทันทีสิอะไรเงี้ย แสงที่มีความเข้มสูงมากๆมันก็ควรจะทำให้อิเล็กตรอนหลุดเยอะสิ ทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นอะอิเล็กตรอนหลุดขึ้นอยู่กับความเข้มแทนนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าพลังงาน เพราะว่าแสงมีความถี่ต่ำขนาดไหนมันก็ควรจะเกิดปรากฏการณ์ได้เพราะค่อยๆสะสมพลังงานไปสิอะไรเงี้ยค่ะ ทำไมจะต้องขึ้นที่ความถี่ขีดเริ่มนี่ครูพูดไปแล้วนะคะปรากฏการณ์นี้เกิดปัญหาและประเด็นหลายประเด็นที่ไม่ถูกต้องในการทดลองของเฮิร์ต ปัจจุบันก็คือมีผู้ทดลองปรากฏการณ์นี้อธิบายอาจจะอธิบาย ดังสมบูรณ์ในเวลาต่อมา ทำให้เขาได้รางวัลโนเบลจากสาขานี้นะคะคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ การที่เขาได้รางวัลจากทฤษฎีนี้เป็นเหมือนกับ อันนี้พูดแบบขำๆนะคะ เหมือนกับ โนเบลอะโกเซนา ในยุคที่ไอน์สไตน์กำลังนำเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพมาแล้วเนี่ยไม่มีใครเชื่อ เนื่องจากว่าทฤษฎีเขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงว่าถูกต้อง นะคะ แล้วเขาไม่มีใครขัดแย้งนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าหรือถูกหรือเปล่าก็ไม่มีใครขัดแย้งนะคะก็เลยไม่ให้โนเบลจนปัจจุบันเราพบว่าทุกอย่างที่ไอน์สไตน์พูดมามันถูกหมดแล้ว แต่จะไปให้รางวัลย้อนหลังก็ไม่ได้ก็เลยไม่ให้ นะคะถูกหมดตอนนี้ไม่มีใครสามารถขัดแย้งไอน์สไตน์ได้ว่าของเขาผิดนะคะ ทีนี้พอไอน์สไตน์มาอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ปุ๊บเขาก็เลยให้โนเบลเลย นะให้โนเบลไปเลยนะคะอันนี้คือเหมือนแบบเป็นที่เล่าๆกันมาว่าโนเบลก็กลัวแบบเสียหน้านะคะปัจจุบันไม่มีใครกล้าหักล้างทฤษฎีของอัลเบิร์ตค่ะนะว่ามันหักล้างไม่ได้ ไม่มีทฤษฎีไหนที่บอกว่าผิดดังนั้นปรากฏการณ์นี้เราจะคิดว่าแสงอ่ะไม่เป็นคลื่นมาตกกระทบแล้วถ้าแสงเนี่ยมันเป็นก้อนพลังงาน ไอน์สไตน์บอก แสงโฟตอนที่มากระทบกลายเป็นควอนตัมพลังงานหรือเรียกว่าโฟตอนก็ได้ ทำให้ความถี่ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเฉพาะบางค่าเท่านั้น และอีก้อนโฟตอนนี้ถ้าสมมติว่ามีพลังงานแค่ HF มันจะกระทำให้อิเล็กตรอนตัวเดียวหลุด แสดงว่าพลังงาน HF 1 ตัว ให้อิเล็กตรอนของโลหะหลุด 1 ตัว เราจะเรียกว่า 1 โฟตอนจะถ่ายพลังงานให้กับอิเล็กตรอน 1 ตัว ถ้าแสงมันมาเป็นลำบีมมหาศาล อิเล็กตรอนเนี่ย พูดผิดโฟตอนหลายล้านตัวก็จะมาพร้อมกัน อิเล็กตรอนหลายล้านตัวก็จะหลุดพร้อมกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่การที่อิเล็กตรอนจะหลุด ไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะสแลหลุดนะคะ มันจะหลุด อิเล็กตรอนจะต้องเสียพลังงานตัวเองให้ก่อน ให้กับใคร ให้กับพลังงานของโลหะที่ยึดเหนี่ยวมันไว้ด้วย ดังนั้นต่อไปนี้พลังงานที่โลหะใช้ยึดอิเล็กตรอนไว้ที่หน้าผิวครูจะเรียกมันว่าพลังงานยึดเหนี่ยว ถูกเรียกว่า work function นะคะครูจะเรียกมันว่า work function อี work function นี้ก็จะใช้สัญลักษณ์เป็นไฟนะคะ บางทีหนังสืออาจจะใช้ W ก็ได้เรียกว่า work function อี work function เนี่ยมันคือพลังงานยึดเหนี่ยวของโลหะ ดังนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะจริงไหม ขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะ เอาถ้ามันขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะ ความถี่ขีดเริ่มในแต่ละโลหะก็ต้องไม่เหมือนกันนะดิ ก็จริงนะคะ อันนี้ก็จริงอีกนะคะ เขาก็เลยสร้างแบบจำลองง่ายๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พลังงานที่ได้ต้องเท่ากับพลังงานที่ให้อนุรักษ์พลังงานก็เข้านะคะ พลังงานที่มันจะไม่หายไปอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ดูครั้งแรกยิงอะไรเข้าไป ขอใช้สีเหลือง เฮ้ยยิงโฟตอนเข้าไป ยิงเข้าไป3ตัว ไปยิง3โฟตอน Energy ที่เข้าไปเป็น3โฟตอน ครูจะมองตรงนี้เป็น HF นะคะ HF 3 ตัวนะ มันจะไปทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยเอาพลังงานมา มันจะหลุดก็ต่อเมื่อมันจะต้องเสียอะไร เสียพลังงานให้กับค่า work function แสดงว่ามันจะต้องสูญเสียพลังงาน ครูขอเขียนคำว่าจ่ายดีกว่า เสียดีกว่า เสียพลังงาน ให้กับ พลังงานยึดเหนี่ยว พลังงานยึดเหนี่ยว เสียไปเท่าไหร่ เสียไปเท่าไหร่ ถามธานอส เสียไปเท่าไหร่ พลังงานให้กับพลังงานยึดเหนี่ยวก็คือ เสียไปเป็น work function เสียไปปุ๊บเหลือไหม เหลือ เหลือเท่าไหร่จึงหลุด ถูกไหม เหลือเท่าไหร่จะเอาพลังงานนั้นแหละไปวิ่งต่อ เพราะฉะนั้นถ้ามีโฟตอนเข้ามา 3 ตัว อิเล็กตรอนจ่ายไปให้กับ work function ปั๊บ อิเล็กตรอนพวกนี้จะหลุด หลุดเป็นพลังงานจลน์นั่นเอง แล้ววิ่งต่อ ดังนั้นตอนนี้ เราให้อะไรมัน จะเขียนพลังงานที่ in ค่ะ energy in เข้าไป พลังงานที่เข้าไปเท่าไหร่ ต้องเท่ากับพลังงานที่ได้ ที่เอาออกมา เอาไหม อันนี้หมายว่ามากกว่า เพราะมากกว่า เพราะมันสูญเสีย สูญเสียให้กับใคร ให้กับพลังงานยึดเหนี่ยวนะคะ อันนี้ตอบคำถามก่อน พลังงานยึดเหนี่ยว ลืมตอบคำถาม work function นั่นเอง เข้าไปไม่เท่ากับออกค่ะ เพราะว่าสูญเสียให้กับอันนี้ ครูก็มองว่าพลังงาน 1 ต้องเท่ากับพลังงาน 2 ดีกว่า ถ้าอิงเอาเด็กจะงงเนาะ พลังงาน 1 ไปเท่ากับพลังงาน 2 1 คืออะไร ยิงอะไรเข้าไปหญิง ยิงโฟตอนเข้าไป ยิงเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น เสียไปก่อน เสียให้ใคร เสียให้ใคร ลบดีกว่า เสียให้ใคร เสียให้กับ work function พลังงานที่เหนียวต้องเอาไปก่อน เสียให้กับ work function เหลือเท่าไหร่ก็เกิดอะไรขึ้น เหลือเท่าไหร่กลายเป็นพลังงานจลน์นั่นเอง นี่ แค่นี้เอง เข้าไปปุ๊บ ให้ไปเป็นโฟตอนปุ๊บ เสียให้กับพลังงานยึดเหนี่ยว แล้วเหลือกลายเป็นพลังงานจลน์ จำแค่ concept นี้ เข้าไป สูญเสียให้กับพลังงานยึดเหนี่ยว แล้วเหลือเป็นพลังงานจลน์ แค่นี้เอง เด็กๆจะได้สมการของไอน์สไตน์ออกมา1สมการ นะคะ เสร็จแล้ว สมการเบาๆ น่ารัก1ตัว นะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เขียนสมการใหม่ตามกฎอนุรักษ์พลังงานนะ เขียนไปแบบเดียวกันเมื่อกี้แหละนะคะ ถ้าแสงเข้าไปเป็น F HF อันนี้เขาเขียนว่า H nu นะคะ เดียวกันกับ HF เข้าไปปุ๊บ หนึ่งตัวนั่นนี่ HF 1 ตัวกระทำกับอิเล็กตรอน 1 ตัวแล้วเสียไปเป็น work function แล้วก็หลุดเนาะ เป็นสมการนี้ เขียนก่อน เขียนด้านบน ขอเขียนด้านบนค่ะ เขียนซ้ำๆค่ะเด็กๆค่ะ เข้าไปเป็น HF สูญเสียเป็น work function แล้วเหลือเป็น EK แล้วเด็กๆจึงจะได้ HF เท่ากับ EK แล้วก็ลบกับ work function นะคะ ไม่ใช่สิหาย้ายข้างก็ต้องบวกสิวะ บวก เสร็จแล้วค่ะ เงื่อนไข เงื่อนไขของสมการนี้พบว่า HF เราหาง่ายใช่ไหมเพราะ HF เนี่ยมันคือค่าโฟตอน เด็กๆสามารถหาจาก HC ส่วนแลมด้าก็ได้ครูขอเขียน HC ส่วนแลมด้านะคะได้ EK หาจากอะไร EK อ๋อ EK อาจารย์หาจากนั่นค่ะ หาจากเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2ค่ะ คืออัตราเร็วของอิเล็กตรอน เอาแล้วถ้าไม่หาจากอันนี้ได้ไหม พลังงานจลน์อะไปหาจากเฮิร์ตได้ไหมที่ว่าเฮิร์ตปรับความต่างศักย์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งกระแสไฟฟ้าอ่านได้เป็นศูนย์เอาแสดงว่ามันคืออะไร EVS ได้ไหม ได้อีก ดังนั้นพลังงานจลน์สามารถหาได้จาก1ส่วน2 mv กำลัง2หรือ EVS ก็ได้ เพราะพลังงานจลน์คือพลังงานศักย์ไง เห็นไหมเท่ากัน แล้ว work function หาจากอะไรอะ work function เป็นค่าที่มันจะหลุดก็ต่อเมื่อต้องเท่ากับความถี่ที่พลังงานโลหะนั้นยึดเหนี่ยวอยู่ ถ้าพลังงานความถี่ที่แกให้ไปมันน้อยกว่าค่า work function มันจะไม่หลุดค่ะ มันจะต้องพอดีเท่ากับ work function ซึ่งขึ้นอยู่กับโลหะชนิดนั้นๆ ดังนั้นกรณีที่แสงตกกระทบมันจะต้องเท่ากับ เขียนอย่างนี้นะ แสงที่มาตกกระทบเนี่ยค่ะ HF เนี่ยมันจะต้องเท่ากับพลังงานยึดเหนี่ยว อีตัวที่ยึดเหนี่ยวอยู่ถูกเรียกว่า work function ดังนั้น HF ที่แกยิงมาจะต้องมากกว่า ถูกไหมจึงจะหลุดได้ น้อยกว่าไม่หลุดค่ะ เนี่ยถ้าน้อยกว่ายังไงก็ไม่หลุด ต้องมากกว่าเท่านั้นจึงจะทำให้อิเล็กตรอนหลุด เราจะเรียกความถี่ที่ work function พูดถึงก็คือ H แล้วก็ F 0 ดังนั้น work function มันจะมีพลังงานโฟตอนก็คือ HF F0 นั่นแหละนะคะ HF 0น้อยกว่านี้ไม่หลุด มากกว่านี้หลุดได้นะคะ ต้องอย่างน้อยเท่ากับ HF 0นั่นเอง ดังนั้น work function เราจะใช้ฟังก์ชันเป็น HF 0หรือเขียนข้างๆไว้เลย HC ส่วน lambda 0เราจะพูดถึงความยาวคลื่นน้อยสุดของมันก็ได้นะคะ ทีนี้ค่า work function เนี่ยความถี่หรือพลังงานที่มันต้องการทำให้ตัวเองหลุดเนาะ มันขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะ เราก็ไม่ต้องจำค่ะนะคะ เราไม่ต้องจำ เราจะเห็นว่า เฮ้ย เรามีโลหะเยอะมากเลย ว่าจะเป็นซีเซียมแบเรียมใครว่ามีค่า work function เยอะที่สุดคือแพลตินัม เยอะกว่าทองคำ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย เขาพยายามที่จะสร้างระเบิดปรมาณู แล้วก็ใช้สสารตัวหนึ่งเป็นเป้า เขาเลือกทองคำเป็นเป้า เป้ายิงอะค่ะ ยิงไปปุ๊บทำให้อิเล็กตรอนกันนะคะ ยิงเข้าไปที่เป้าของทองคำ ปรากฏว่ามันก็ยังไม่เสถียรพอ เขาก็เลยผลิต โลหะตัวหนึ่งขึ้นมาที่มีความเสถียรมากกว่าทองคำแล้วเขาก็ไปสกัดแพลตินัมบริสุทธิ์ขึ้นมานะคะในยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็เลยเกิดแพลตินัมบริสุทธิ์ขึ้นมา ทองคำเขาบอกว่าทองคำในยุคนั้นเอาไปคั่นประตู เพราะว่าเขาต้องรีบทำให้จบไงไม่งั้นสงครามมันจะไม่ยุตินะคะเยอรมันมันจะได้ละปรมาณูนะมันจะยิงถล่มมาละ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเร่งด่วนนะคะนี่อันนี้คือยุคที่เกิดในช่วงสงครามโลก เพราะฉะนั้นถ้าเธอจะทำให้อิเล็กตรอนของแพลตินัมหลุดเธอจะต้องให้พลังงานถึง 5.6 อิเล็กตรอนโวลต์ จึงจะหลุดนะคะมาดูซีเซียมซีเซียมหลุดง่ายมากซีเซียมน่ารักมากให้แค่ 1.8 มันจะหลุดเลยนะคะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแต่ละตัวจะให้ความถี่ไม่เท่ากัน จึงไปกับคำถามเฮิร์ตว่าทำไมความถี่บางค่าให้แล้วมันจึงไม่เกิดปรากฏการณ์เพราะว่าอย่างน้อยจะต้องเท่ากับความถี่เริ่มค่ะอิเล็กตรอนจึงจะเริ่มหลุดนะคะก็จะจบทฤษฎีทั้งหมด ข้างหลังนี้จะเริ่มประยุกต์ละจะเริ่มมีกราฟการทดลองละนะคะ ว่าควรจะต่อไหมหรือพักก่อนครึ่งหนึ่ง ไม่พัก ยาวไปเลยนะคะ พักไหม พักก่อนแป๊บหนึ่ง